มาละเสียงมีคนเสียงมา เห็นป่ะ
โอ้โห
เห็นยัง
อืม Say hi to YouTube
Report report
ไม่ใช่โปรล็อกหัว แต่เป็นโปรเลี้ยวกระสุน
Contact.
เอาละฮะ เป็นยังไงฮะ
โอ้โหคิดโอ้โห
โอ้โห
critical สี่ดอก
เป็นไงเล่า <laughs> คนดูมึงสามคนมึงยังเปิดใช้อยู่
กด report เรื่อยๆ
โอ้ ชีตนี่ฮะ เอ็มไม่ใช่สแนป
สู้อีกสู้อีกจะได้ report report ทุก
เออ
battle
สู้อีกสู้อีก
Hostile right here.
แหละว้าวตรง
แน่ แน่เงยหน้าดูด้วยนะไม่เจ้าไม่ก็
เออ
ฮันนี่
อันนี้อันนี้
จะ
เฮ้ย
ดู
เห็นนะ
ดูอะไรมุมเจาะมุมตึก
เอามันขยับตามหมดเลยนะ
ขึ้นไปขึ้นไปยิงเลย
มีจาวิทอยู่แล้วกลัวอะไร
เออ นั่นแหละ มีสแตนอยู่แล้วเราจะกลัวอะไร สแตนเราสุดแกร่ง
หัวหมด
เอ็มเพลเลอร์ยังอายเนี่ย
เนี่ยรู้หมดเลยนะ ไม่รู้หมดนะว่าอยู่ไหนเห็นนะ
เควิ่งมองพื้น
อืม
Tango spotted. Danger close.
โอ้โห
นี่
หัว
นี่ เล็งหว่างขาโดนหัวไปแล้ว
หัวปุ๊บ report หนึ่งดอก
<laughs> ขอกินก่อน
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
หัวสามหัว
แหม สปิดไฟ สปิดไฟมึงเล่นเป็น ดี เซเว่น เลยนะ
โอ้
โอ้โห
หัว
ยิงอกเข้าหัว เป็นไปได้ ไอ้ไอ้สักแป๊บนึง
ทะลุทะลุประตูไปเลย
On my marker.
เออ ไม่ไงแล้ว ยิงป้ายโดนหัว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย ได้ยังไง
โอ
ได้ยังไง
้
วอนเต็ด
โอ้ระยะแบบนี้ยังโดนนะครับ
Hold tight. I got your back.
วอนเต็ดชัดๆ
อีเหี้ย มึง Spitfire ยิงอย่างไกลโดนหัวหมดสามดอก
ไอ้เมื่อกี้พอยิงได้แต่แต่มันไม่แม่นขนาดนั้น
มันมันโดนมันควรโดนแต่มันไม่ควรโดนหัวหมด
<laughs> แล้วเมื่อกี้มันมันเล็งพื้นชัดๆเลยเนี่ย <laughs> เข้าไปโดนได้ยังไงวะ เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป ใจดีเปิดวาร์ป
น่าจะเพื่อนกันนะแบกแบกกันไป
อืม ฉันเนี่ย
แม่เบิ้ลมีการเบิ้ลควัน
อะไรยิงยิงผ่านควันเลยยิงผ่านควันเลย
Hello
ฮัลโหล
อ่ะคิดถึงเสียงชัดๆนี่ไหม
คิดถึงมากเลย
เคยเห็นมังกรโลแอคูราซี่โอ้ยโอ้ยสามสามหัวอีกแล้ว
โอ้โห แค่กระโดดผ่านหินเท่านั้น
มังกรโลแอคูราซี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
Hold tight. I got your back.
กำลังนั่ง
ยิงดังกิ้ง
กำลังนั่งดู pro player อยู่ เรียกได้ว่า skill tracking นี่คือเกินมนุษย์อะ
ไม่ได้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นกันเหรอ
ญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เกลื่อนมากอะบอกเลย
อ๋อ
โตเกียวเลย
เอาละครับ เขาจะขึ้นไป
เฮ้ย
เขาไปเลยนะครับหนึ่งสองโอ้โหร้อยยี่สิบสี่
นี่เป็นไงล่ะ
damage
Let's go this way.
ยิงขึ้นไปเลยโดนอยู่แล้ว
เออนั่นแหละอย่างนั้นเออ
นั่นแหละโอ้โห
แผลบแผลบแผลบ
อืม
แหม่
เดี๋ยวคนดูห้าคนแล้วอะ
อืม
ห้าห้าคนผู้รับชม มันน่าจะมีการคุยระหว่าง spectator ได้
มึงดูไอ้เหี้ยคนนี้สิ
<laughs> มึงดูเหี้ยคนนี้สิ
แม่ง
มีพิมพ์ออมาวะเยอะ
มึงว่ามันแฮกเปล่าวะ
เปิด ไอ้คนว่าอยู่บนสะพานอย่างสูงเออยิงโดนหมด
กูว่าน่าจะใช่นะ
<laughs> ไม่น่าจะ มันมันไม่ใช่แฮกล็อกหัวเลยมันแฮกกระสุนเลี้ยว <laughs> มันยิงไปไหนก็เข้า
มึงดูมันยิงดิ
อยากรับชมไหมอยากรับชมไหม
เนี่ยหมดไรเลย
รับชมมารับชมมาดีกว่า
ตื่น เพิ่งตื่นล่ะ
เวลหกทำไมคุณจะเล่น
ดูดูเดี๋ยวดูบังกะโล อัลติเมท
เวลหกเลย
ใช่เวลตั้งหก
แค่ชื่อก็มาเป็นโค้ดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่นี่นี่ดูที่บอสโดนยิงก่อน อืมทองยับเลย
เอาเลย จัดเลยจัดเลย
เลยเนี่ยไม่ต้องโยนแล้วโอ้
แหม
ยี่
ยืนอยู่นั่น
แอร์สไตล์ทำไม มันไม่แรงเท่ายิงหรอก
ดูนี่นี่โอ้โห
นั่นนะเออเออเออ เคาะ
โอ้
เคาะเพื่อความเนียน <laughs> เคาะเพื่อความเนียน
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยตอนนี้ไม่ทันแล้วมั้ง
มึงรูดไปเลย ไอ้ดอก
เกลียดความเคาะเพื่อการเนียน
เนียนตอนนี้มันช้าไปแล้วหรือเปล่า
รูดไปเลยก็ชนะแล้วเมื่อกี้รูดแบบรื้อสองตัว
โคตรช้า
แต่ดูทรงแล้วมาด้วยกันแหละเพราะว่าถ้าโบท
ดู
ถ้าโบทเห็นบังกะโลเทพขนาดนี้นะกูกูกดออกแล้ว
อืม ออกกลางคันมาเลย
My marker.
เออ
อ่ะเห็นด้วยเลย
The worst hacker in the world
มัน แบบ
ไอ้แมสทีฟใส่คูณสอง
ดูนะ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 
เคยเห็น matty ตัวโหดปะล่ะนี่นี่
มี
แมสทีฟคูณสองอะโคตรเอา
แมตติคูณสองอ่ะเออคิดดิ
มึงช่วยเอาไปใส่สเปซไฟล์ด้วย
เฮ้ยดูดิ
นี่ไง
ลงพื้นด้วยนะ
เออ เขาเรียกว่าแท็กผ่านได้นี่เลยเว้ยพี่โบ๊ทแท็กผ่านบันได
นี่ โอ้เฮ้ยเอาล้มแล้วว่ะ
โอ้ ยฆ่ามันฆ่ามัน
เออ มัวแต่เก๊กไงมัวแต่เก๊กว่าเอ้
เฮ้ย
เอาว่าเรียบร้อย
ยกูไม่ได้ใช้แฮก มัวแต่เก๊กใช้แฮกก็ชนะไปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ที่จริงเอาสมิธไปลูดก็ชนะแล้วจริง
เออ เนี่ยจะแชมป์อยู่แล้วเนี่ย
เออใช้ก็ชนะไปแล้วแต่กักไว้นั่นแหละ
โอ้ เนี่ยพาพาเพื่อนเสียหมดอ่ะเป็นไง
ทำไมอยากชนะถึงใช้แฮกวะ
เวเก่งอยู่แต่เวเก่งอยู่
อยากชนะไม่ใช่ถึงใช้แฮกน่ะเก๊กกักไว้ทำไมใช้ไปดิ
แต่เวเก่งอยู่แต่เวเก่งอยู่
ๆเอ้ยยิงมันยิงมัน
เออ
เอ
โอ้
เออ
อ
โห
มัน
เด็กในนี้ก็โดนเหมือนกัน
เห็นเห็น
เฮ้ย ติ๊กกำแพงได้อย่างไร เก่งจังวะ โอ้ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืนโอ้ นี่ไง นี่ไง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
หัวทุกนัด
เล็งหินแต่เข้าหัวได้อย่างไรวะ
<laughs>
นี่สินะที่เขาเรียกว่าหัวหิน
อะไรกับอะไรยังงงเลยเนี่ย
ยืน ยืนพิจารณา กูควรจะใช้กระสุนอะไร
กระสุนอะไรกับอะไรยังงงอยู่เลยเนี่ย
เออ คือ นี่โยน นี่เก็บยา
ไอเนี่ยช้าชิบหายแบบรู้ว่าแบบ
แจ๊ะนะเว้ย เอ้ย นี่ไงกระสุนเลี้ยว
โอ้ย
โอ้โห วันเต็ด
กระสุนเรือ
โอ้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 ย
กระสุนใจโค้ง <chuckles>
กระสุนไม่เลี้ยวเป็นรถดิฟเลย
ตั้งเอาเจอพวกเดียวกัน
<chuckles>
โอ้โห ยิงไปมั่วให้จาวิททำงาน
น่านมันยิงข้างหน้าไม่ได้มองข้างหลัง
นี่มาแล้ว ตบส่องซะหน่อย เนียนๆ
คือมันไม่ได้เก่งเลยตอนบวกกับออกเทนก็รู้เลยว่ามันไม่ได้เก่งอ่ะ
<laughs> นั่นแน่ นี่ผมว่าแน่ อือหือ
เด็กกูนึกนะ
ทำได้ไง อือหือ
โอ้โห
อือหือ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ปืนไม่ขยับสักนิด ศัตรูนี่คือบินไปแล้วนะแต่แต่ปืนไม่ขยับก็ยังยิงโดน เดี๋ยวโอเค โอเคโอเคปกติ
ไม่ปกติก็เทได้ปกติ น่ะตาย ตายนั่นแหละ
นี่แล้วโชว์ให้ดูมายีเป็นไงเรา โอ้โห เป็นไงเก็บตีเอา โอ้โห
สมควรตีของแท้
ตายซะ <laughs> แหม่แม่นขนาดนี้สเต็กพิสทอลสู้ไม่ได้
อ้าว
เว้ย
อันแน่ อันแน่
<laughs>
อันแน่
อ้าวยิงยิงทะลุ <laughs> ยิงหิน
เอ้ยยิงหินว่ะยิงหินว่ะ
คือไม่สนใจใครไม่สนใจอะไรเลยอารมณ์เนี้ย
เอ
คือกูจะยิงอ่ะ
้ย อืมเอาดิ ว้า ทำได้ยังไงวันเต้ชัดๆกระสุน
กระสุนกระสุนล็อกเป้า กระสุนใจโค้ง
กระสุนโค้ง
สิบคิวแล้วนะ
ว้า
เว้ย
โอ้โห
ไง ไง โหดปะ
อีกสักที